ต่อมานะคะ นี่
คือแบบสั่งมาเยอะมากทุกคนแล้วก็มีก่อนหน้านี้อีกนะคะที่แบบแกะไปแล้ว
นี่ อันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ รูปหัวใจเนาะ นี่น่ารักเลย แบบว่าน่ารัก ถุงเท้านะคะ ถุงเท้าข้อสั้นเนาะ ถุงเท้าข้อสั้นสีขาวนะคะ นี่แบบเยอะมาก อ๋อ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นรองเมาส์นะคะ ประมาณ สามสิบเก้า บาทเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่นะคะ น่ารักมาก แล้วคือใหญ่มาก น่ารักค่ะ โอ้ อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ นี่นะคะ อันนี้เอ็มไม่แน่ใจที่สั่งมาเองนะทุกคน วันนี้ของแม่นะคะ เขาสั่งมาเนาะ ก็จะมีซิปให้นะคะ น่าจะเป็นกระเป๋าสะพายแหละแอมว่า เออ ก็ไม่ใช่กระเป๋าถือหรอกมั้ง
อันนี้นะคะจะเป็นเคสโทรศัพท์นะคะ นี่ น่ารักมาก อันนี้เป็นของไอใช้ iPhone เจ็ด Plus อยู่นะคะ
นี่นะคะ อ๋อ นี่เป็นที่มัดผมนะคะทุกคน คือแบบ เห็นปะ มันจะมีความแบบน่ารักมากขึ้นนะคะ เอาใส่ข้อมืองี้ก็ได้ มันจะได้ดูแบบมีอะไรมากขึ้นเนาะ กระเป๋านะคะทุกคน กระเป๋าเครื่องเขียน อ๋อ นี่กระเป๋าดินสอนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักเป็นลายตารางแบบ มินิมอลน นะคะทุกคน
ต่อมานะคะทุกคนมีเสียงด้วย
คือแบบเวลาแกะของรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นเหมือนกันเนาะไม่รู้ว่าสั่งอะไรมา อุ้ยทุกคนอันนี้เป็นของแมวนะคะนี่ก็จะเป็นปลาทูของแมวนะคะทุกคนแล้วก็
อันนี้จะเป็นแบบว่า ไม้ให้มันเล่นนะทุกคน
คนไม้เล่นกับแมวอ่ะเนี่ย มันเป็นไงแล้วก็มีกระดิ่ง อุ้ยนี่เดี๋ยวไปเล่นกับแมวเลย นี่ต่อมานะคะทุกคน
แต่ชอบประตูมากเลย
น่ารักอ๋อนี่นะคะเป็นที่แปะผมนะคะคือถ้าจะไม่ผิดเนี่ยจะเป็นซองละหนึ่งบาททั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยเพื่อนชอบทำหายไงทุกคนก็เลยแบบว่าตุนมาเลย อ๋ออันนี้เป็นผ้านะคะทุกคนอันนี้แอนเอามาไว้ถ่ายรูปเนาะเนี่ยเป็นผ้าตารางแบบนี้เลยนะคะมันก็ เอาไว้ถ่ายรูปสินค้านะคะนี่สวยๆนี่ต่อมานะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่าแนวกล่องแล้วนะคะเหลืออีกสามกล่องนะคะทุกคน นี่นะคะจะมีสองช่องแบบนี้เนาะมันจะเป็นแบบว่าที่ติดกับพวกกำแพงพวกนี้ทุกคนก็จะติดไปอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะติดไปอย่างงี้ใช่ปะเออนั่นแหละแล้วเราก็จะสามารถวางโทรศัพท์ได้อะไรเงี้ยอันนี้ติดเวลาตรงที่แอนรีดผ้าแบบจะได้แบบดูโทรศัพท์ไปด้วยรีดผ้าไปด้วยเพราะว่ารีดเยอะมากทุกคนจะได้ไม่เบื่อ ก็ดีเหมือนกัน ของมากกว่า อ๋ออันนี้นะคะจะเป็น power bank นะคะทุกคน นี่ power bank นะคะ แอนจำไม่ได้แล้วว่ากี่แอมป์อะ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ประมาณ ห้าพัน มั้งถ้าจะไม่ผิดนะคะมันจะแบบเออขนาดพกพาสะดวกดีอันนี้ซื้อมาตอนลดราคานะคะเหลือประมาณร้อยกว่าบาทคุ้มมากจริงๆ จากประมาณสามร้อยนะถ้าจะไม่ผิดอะ กล่องสุดท้ายของเรานะคะทุกคน ทุกคนแอนเห็นความแบบว่ามูมินอะ เห็นไหม น่าจะเป็น แก้วหรือเปล่า ถ้าเป็นแก้วนะทุกคนบอกเลยว่าแก้วเนี้ยซื้อมาแค่บาทเดียว คุ้มแบบคุ้มเวอร์อะ <gasps> เป็นแก้วจริงด้วยนะคะเนี่ยทุกคน แก้ว มูมินนะคะซื้อมาแค่บาทเดียวเองนะคะทุกคน เนี่ยคือตอนนี้ของเยอะมากนะคะก็จบการแกะของจาก Shopee เพียงแค่นี้นะคะทุกคนร้านไหนนะคะที่แอนจำพิกัดได้จะทิ้งพิกัดไว้ให้เนาะร้านไหนไม่มีพิกัดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนคือแบบบางอันคือสั่งมานานแล้วตั้งแต่เดือนเจ็ดนะคะทุกคนตอนนี้เดือนสิบเอ็ดแล้วนะคะเพิ่งจะมานั่งแกะเนาะก็ตามนี้เลยนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ